มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้ซุปเห็ดกระด้างพี่น้องซุปเห็ดกระด้างกับแกงผักขี้เหล็ก ใส่หนังหมูพี่น้อง ผักกับมีแต่แตงกับไอ้ลูกโดดเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเหนียว เต็มติ๊บคือเก่าแล้วพี่น้องเอาหนึ่งอีกเลยมื้อนี้ เอาบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย ก่อนสิกินก็มันต้องมีแนว รองคอแนวแก้คาวนะนี่ของแท้เด้อพี่น้องเด้อ ภาษา อีสาน ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเจ้าเอิ้นเหล้าแป้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นเหล้า ชุมชนเด้อพี่น้องมันสิติดเหลืองเห็นขวดโดนบ่ได้นะเอา แซ่บๆมันนะผม โอ้ นี่ใส่ซุปเห็ดกระด้างว่าซั่น บ่ได้กินโดนแล้วโดนๆทีนึง ลูกโดดนำ ใส่ไปโลดเนี่ยก็จวดจ้าดเดินเจอเลยพี่น้อง โอ้เผ็ดอีหลีพี่น้อง พริกบ่แม่นพริกหวานนะ พริกสวนเขาเจ้า แกงขี้เหล็กใส่หนังหมู ซื้อเพิ่นดอกพี่น้อง โดนๆได้กินเทื่อนึง ครับผมนี่พี่น้อง พริกเผ็ดแห้งอีหลี ใส่ไปดอกเดียวหนูลูกเลย เผ็ดแห้งพี่น้องเอ้ย มักกินเผ็ดอยู่พี่น้องตัวมัน กินเผ็ดบ่ได้ปานใด แกงขี้เหล็กใส่ได้อยู่ ใส่ยี่บุกกันพี่น้อง สิเพิ่นอาจสิถ่ายยาวๆ บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ผมกินเบิดตอนโทรศัพท์บ่ดีอยู่นะ เอา อดสาเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ พี่น้อง แซ่บบ่ลูกเด้อดอก แซ่บย้อนแนวลองคอพี่น้อง แกงขี้เหล็ก